บางคนมันก็เล่นเนียนจริง
สวัสดีครับ เรามาดูความในใจของ
เกมนี้มันยังไม่เป็น
ความในใจของ ST32 นะครับ
เกมนั้นเลยแม่งดูอะ โปรมันก็เข้าได้มันก็อะไรได้นี่มันก็ไม่โดนแบนนี่ auto ban ทำเหี้ยไม่ได้หรอก
อ๋อยังรู้เลย
นอกจากยิงไกลๆนอกจาก
แน่นอนไอ้เหี้ย
โดดนอกจาก
เดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อน
วิ่ง อะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่เป็นเกมแท้สมบูรณ์ไงมันต้องเข้าใจด้วย
เออ แล้ว เออต้องอันนี้ก็เข้าใจแล้วทุกอย่างที่คุณพูดมามันเกี่ยวกับผมไหม คือประเด็นเนี่ย คือเราคุยกันไม่ใช่แบบสื่อถึงคนอื่น
มันกวนตีนอ่ะ
เงียบไปซะ
ก็รู้ก็อะไรแล้วอะถามจริงๆอะได้โปรไหม
ผมอัดคลิปอยู่
ก็ถ่ายคลิปลงอยู่ตรงไหน
ผมอัดคลิปอยู่ตอนเนี้ย ผมกำลังฟังคุณพูดอยู่ เนี่ยก็พูดจริงก็อะไรจริงเนี่ย
แล้วแม่ง คิดดูดิแม่งมาลุมมาอะไรแม่งดูพวกดูคุณดูพวกผมบ้างดิว่าแบบแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะ จริง
แล้วผมถามคุณหน่อยคุณโปรที่คุณยิงผมอะ
เออผมขอถามกลับดิไอ้เพื่อนเพื่อนคนอีกคนนึงอะโปรไหม
ถามแค่นี้
ถามแค่เนี้ย
ๆโอ้มันจะโปรอะไรมึงดูไม่คุณดูบ้างนี้ว่าถ้ามันโปรเนี่ยบ้านผมแม่งหลังใหญ่ยิบหายเนี่ย
อันนั้นคือมันไม่เกี่ยวกันอันนี้มันคือมันไม่เกี่ยวกัน
4 โมงเย็นอ่ะ
อ่ะให้ผมโปรเวลาแบบบ้านเล็กๆอ่ะแต่ผม
ผมรู้ผมอะไรก็มันเอ้ย
เอา airdrop ก่อน เฮ้ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเองมา
เฮ้ยดัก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 
เมื่อกี้ที่ผมมายืน
ไม่ใช่ถ้าผมโปรจริงๆอ่ะโอ้
ใครมากันคนหนึ่งดิ
เฮ้ยต้อมดักไว้
ต้องเข้าใจกันบ้างดิไม่ได้โปรก็คือไม่ได้โปรจริงๆ
คือที่ผม
ถ้าโปรนี่แม่งแบบ คือมีฐานะดีกว่าเนี่ยคงไม่เล่น
คือ ฟังผมก่อน
แบบเนียนหลายๆชั่วโมงหรอกมั้งเนี่ยแม่งดูบ้างดิ
ฟังผมก่อนคือที่ผมมาเนี่ย ผมไม่ได้มาหากล่าวหาคุณว่าคุณโป ที่คือผมมาเนี่ย
ออกมายิงเลยนะ
ที่ผมมานี่คือแบบ
ตีบเธอ
มาคุยเรื่องที่แบบไอคนนี้มันพูดไม่ดีอ่ะมันออกแนวถากถางพวกผมอ่ะ
ไม่ก็ต้องไม่ใช่ฟังก่อนนะว่าคือแบบ
ใจร้อนเลยก็ว่าได้อย่างเงี้ย
นิสัยคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ
อันนี้ก็เข้าใจแต่ก็
เข้าใจกันด้วยว่าแบบ รู้ว่าคนของผมมันก็ผิดมันก็อะไรไม่ใช่คนของคุณก็ไม่ใช่ว่าจะถูก จริงไหมล่ะมันก็ผิดทั้งคู่
ผมก็เข้าใจ
ว่ากันไปว่ากันมามันก็เกิดเรื่อง
ใจไม่ต้องยุ่งแม่งหรอกเราไป
ก็อย่างนี้แหละเนาะ
แล้วแบบให้คุยกันดีๆดีกว่าไม่แบบ
จะเอา C4 ไหมถ้าจะเอา C4 เดี๋ยวได้ยิงกลับบ้านเลยเนี่ย
ไม่ต้องเอาใจเย็น
ขี้เกียจจะทะเลาะว่ะ
ไม่ทะเลาะก็ไม่ทะเลาะดิอันนี้คือไม่ได้ทะเลาะนะ ก็ดูก็รู้นะคือมาคุยกันอะ
ไม่ก็ก็ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยละกันก็อยู่ใครอยู่มันไป
ดูไอ้พวกว้าวดิ
ยิง
แม่งโปรอ่ะมันยัง
โอ้ยมีข่าวดีมึงบอกไว้เพื่อน
มันยังหน้าด้านเลย มีคลิป
โอเคนะคือ
รับเลย
คือไม่มีอะไรกันแล้วนะ
ถ้างั้น
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ที่ผมถ่ายคลิป
ไม่ ฟังก่อนก็คือแบบ กล่าวหาอะไรกันก็อาจจะเป็นเพราะอะไรก็ช่างมันเถอะก็จบจบก็เป็น
แล้วติดโปรสองลูกใช้เลยไหมสองลูก
เป็นอะไรกันเถอะ
คือผมรู้ว่า
เด็กใหม่เล่นอะไร
ไม่ได้ที่สีขาวอ่ะ
ไม่ได้โปรสักนิดแต่ก็หาว่าโปร
ผมไม่ได้กล่าวหาคุณ
เออก็คือ
อย่าเพิ่ง
ผมแค่ถามคุณว่าคุณโปรไหมคือผมสงสัยเท่านั้น
เฮ้ยเราเปิดบ้านแม่งดีกว่ามา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ผมขอตอบนะว่าผมไม่ได้
มีสี่โล
ไม่ได้โปรก็แล้วไปแต่
มีสี่โล
สร้างบ้านไว้นะ
ก็อยากยังไงอ่ะ
เอางี้ดีกว่าก็คือทั้งคู่นั่นแหละทั้งคนของคุณและคนของผมก็มันอารมณ์มันเข้าใจไหมแบบอธิบายยังไงดีวะ <laughs> ก็เข้าใจกันอยู่เนาะ
อ่ะสรุปคือจบใช่ไหม
เป็นว่าจบแค่นี้แล้วกันพอก็ผมขอโทษแทน
มีโฟสี่โลกันนะเอาไง
ผมด้วยแล้วกัน
สี่ลูกก็ระเบิดให้
อยากมีอลิเยอะๆเข้าใจแบบได้มันๆแบบ
โอเคครับมีอะไรก็
จัดเลยดีกว่าบ้า
โอเค
จัดเลย
อย่าไปคุยอะไรเราไม่ต้องคุย
ไปยุ่งกับแม่งเลย
เข้าใจ
โอเคมีอะไร
แบบจริงๆนะเว้ยเล่นแบบเนี้ยยิ่งมีพันทำให้มันไม่มันนะ
เราไม่ได้เป็นพันธมิตรนะ
ผมไม่ได้หมายความว่าผมจะเป็นพันธมิตรกับคุณผมไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ต้องยิงคุณนะอันนี้ก็คือเข้าใจคือผมจะเลิกหาเรื่องคุณ
ผมก็รู้ก็หมายถึงว่าให้มันจบเรื่องนี้ไป
ก็จบเรื่องนี้ไป
ไม่ได้ว่าจะเป็นพันธมิตรไม่ได้ว่าจะ
ตอนนี้เราคบจบกันแล้วตอนนี้
คือถ้าเกิดเนี่ยที่ผมมาคุยกับคุณอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดแบบไม่ใช่พันธมิตรถ้าเกิดผมเห็นคนอยู่ที่อื่นผมก็ต้องยิงนะ
ก็ใช่ก็รู้ว่าเกมมันอย่างนี้อยู่แล้วมันอย่าไปซีเรียสกับเกม
แม่มันพูดจา
ไม่ได้ซีเรียสกับเกม
เลย
ไม่ได้ซีเรียสกับเกมคือ
เพราะฆ่าเวลาเฉย
คือไม่ได้ซีเรียสกับเกมคือซีเรียสเรื่องเรื่องคำถากถางนะเรื่องเกมเนี่ยไม่ซีเรียสเลยแต่คำด่าเนี่ย
ก็เป็นหน้าที่
เฮ้ยท็อปพังไหม
มันบางทีมันก็เกินไปนะ
รู้ว่าคำด่านะรู้ว่ามันก็แล้วแต่คนเหมือนกัน
พังเปล่าวะ
มันก็อะไรเหมือนกันไม่ใช่ว่า
อยู่ไหนอยู่บ้าน
ผมจะผิดอย่างเดียวดูคุณดูคนของคุณบ้างดิว่ามันดีอะไรมันไม่ได้ดีอะไรตั้งหนาเหมือนกันก็ดูบ้าง
ไอ้จัดละดีกว่า
บ้างพวกผมก็วัยรุ่นอะไรอย่างนี้ผมว่าบอก
ไม่พัง
เหมือนกันมันก็เป็นเพื่อนกันมันก็อะไรกันมันไม่ได้
ก็เข้าใจความคิดของแต่ละคนนะ
คุยสองเรื่องพังเปล่า
เพราะแต่ละคนก็มีความคิดของตัวเองนะอันนี้ก็รู้ก็เข้าใจแต่
เราคุย
รู้จัก
ถ้าผมเป็นคนไม่ยอมคนนึกว่าผมถ้าผมแม่แบบเป็นคนไม่รู้ภาษานะผมคงไม่มาขอโทษหรอกเพราะบางคนแม่งคำขอโทษแม่งอย่างกับ
สองลูกอ่ะมันจะมีบอก
แม่ตัวเองไอ้เหี้ยแม่งจะไอ้เหี้ยอะไรก็
บอกว่านะ
ผมก็ขอโทษไงเพราะไม่อยากมีเรื่องไงอยากจะเล่นเกมแบบแม่ง perfect อยากจะ
ว่าอะไร
สองลูกไม้สองลูก
เครียดอะไรอะ
สองลูกไม่พอหรอก
อันนี้เข้าใจ บางคนก็มีความคิดที่จะ ทำอะไรผิด
อย่าปิดเสียงพวกมัน
ไปหรือยังไงก็รู้จักคิดแก้ตัว แต่ เวลาก่อนที่จะทำอ่ะก่อนที่จะพูดอะไรออกมา ก็คิดบ้าง คือจริงๆอ่ะ
อารมณ์ชั่ววูบไงคนเรา
ทุกคนต้องมีอารมณ์ชั่ววูบอ่ะแต่ถ้าเกิดรู้จักห้ามอารมณ์ของตัวเองอ่ะ อันนี้จะเป็นการดี ดีมากด้วย คือปัญหาของคนเราเนี่ยมันติดอยู่ที่แค่นี้แค่นี้ที่เดียวแหละ
เพื่อนผมมันก็ไม่ใช่นะแบบ ปัญญาอ่อนอะไรอย่างนั้น มันก็เล่นของมันมันก็เล่นของมันอ่ะแล้วอยู่ดีมาแบบ เพื่อนมันก็ไปถามอ่ะโปรไหมอะไรโปรไปกล่าวหาโปรก็ถ้าเป็นผมผมก็โมโห ก็อะไรก็รู้ก็นี่มาขอโทษก็อะไรแค่นั้น
และ
แค่นี้พอ
และ คุณคิดว่าผมไม่โมโหใช่ไหมที่เขามาด่าว่าผมโปรช็อตอยู่เนี่ย
เอาดิเอามาเลยซีโฟอ่ะ
ไม่ต้องคุยแล้ว
ไอเอลอยู่บ้าน
มันก็โมโหทั้งคู่เนี่ยจะให้อธิบาย
ใครอยู่บ้านเอาไปโปรดิ
โมโหไงทั้งสองคนไม่ใช่แบบ
โปรชั้นบน
คุณโมโหแล้วผม
แล้วก็ทีวีมาน
อนชักว่าวไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
มันระเบิดปะวะ
ผมก็ต้องโมโหเหมือนกันเพราะแม่งกูเล่นอยู่ดีแม่งมาหาว่าโปรอย่างเงี้ยมันก็มันเรื่องปกติมันก็จบเถอะพอเถอะ
อ่ะ
ขี้เกียจอธิบายละ
แล้วแต่ คุณจะเป็นยังไงแล้วนะตอนเนี้ย คือผมจะไม่ยุ่งละแล้วแต่พวกมึงจะทำอะไรมันก็เชิญนะตอนเนี้ยกูไปแล้วกูไม่ยุ่งละ
โอเคถ้าเจอก็ยิงถ้าอะไรก็ปกตินั่นแหละอย่ามาแอน
นั่นแหละก็เหมือนกับคนทั่วไปนั่นแหละ
เน้นแล้วกัน
พวกมึงยังไม่รู้สินะว่า กูทำกับคนทั่วไปยังไง
เดา
เดาไอสัตว์กูเดาคนทั่วไป
เอาพี่นอน
ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะอัพมาเรื่อยๆนะครับ